สวัสดีค่ะ พี่น้องเบิ่งเด้อ เบิ่งบรรยากาศหน้าบ้าน แดด แดด พี่น้องเบิ่งแหน่ อันนี้เพิ่นทาสี บ้านนี้เพิ่นทาสีต่ออีก เบิ่งอันดอกคูณขาว พี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้แดด นี่ออกไปตลาดนัดมื้อนี้ มื้อนี้วันจันทร์ตลาดนัดก็มีอยู่ แต่ว่าแฮ่งป้าเดือนบ่ได้ไปตลาดนัดดอก เบิ่งบรรยากาศแดดคักแดดแน่พี่น้องเอ้ย แดดคัก เบิ่งแหน่ นี่ทางไปตลาดนัดเด้อพี่น้อง นั่นรถผ่านไป ออกไปทางพุ้นก็แม่นถนนใหญ่ ไปได้ซุทาง เบิ่งดอกอันนี้ งามงามพี่น้อง ดอกฝ้ายไหมบ่ได้อยู่เลย ตายเลย เบิ่งดอกลีลาวดีสีขาว เอาใส่กระถางนั่น เป็นดอกงามงามพี่น้องแหม เขาแตกเบิดแล้ว พุ้นน่ะ เป็นดอกวายไปแล้วล่ะ เพราะว่าเขาเกิดมาโดนแล้ว เขาออกโดนแล้ว เขาวายแน่แล้ว วายแน่แล้วพี่น้อง ดอกงามงาม วายแน่แล้วล่ะ ก็สิเบิดแล้ว ดอกคูณสีขาว เบิ่งบรรยากาศดอกคูณสีขาวพี่น้อง พาพี่น้องย่างไปเบิ่งดอกคูณสีขาวจักคราว อันนี้มื้อนี้รถบ่มาจอดฝั่งพี้ อันนี้ก็อีกทางหนึ่งเด้อพี่น้อง พู้นทางพู้นก็รถแล่น อันนี้ต้นดอกเข็ม หมู่บ้านป้าเดือนอยู่ นี่เขาเจ้าทาสี โอ้ย ฮ้อน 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 พี่น้องเอ้ย ฮ้อน บรรยากาศแดด พาย่างเบิ่งบรรยากาศ ฮ้อนคัก เพิ่นทาสีใหม่พี่น้อง ทางนี้เขาเจ้าเปิดเพลงเสียงดังบ่ไปดอก เขาเจ้ามาเฮ็ดอันนั้น ว่าสิพาไปเบิ่งดอกคูณ เดี๋ยวบ่ายๆ จั่งค่อยไปเบิ่งใหม่ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่เบิ่งแต่แค่นี้ก็พอแล้ว เบิ่งแค่ โอ้ย ดอกไม้ป้าเดือนคืองามคักแท้นี่แหม เบิ่งขึ้นดอกงามๆ พี่น้อง อยู่ข้างฮั้วงามๆ งามคักงามแน่ ฮ้อน บรรยากาศฮ้อนคักฮ้อนแน่ เพิ่นทาสี เพิ่นทาสีบ้าน ฮ้อนแฮง บรรยากาศ บรรยากาศ เบิ่งบรรยากาศ แดด แดดพี่น้อง แดดคักแดดแน่ แต่ว่าก็ยังไคอยู่ มีลมจักหน่อยอยู่ บรรยากาศแดดคัก เอาตอนนี้ก่อนเด้อพี่น้อง แดดคัก ให้เบิ่งบรรยากาศซื่อๆ ดอก เอาไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ก็หวัดดีค่ะ